จุดหมายของเราก็คือ
พี่โดนลงมา
เขาใหญ่ คนละทางเลย อีกคนเชียงใหม่ อีกคนอินทนนท์นะครับ
รอใคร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 
พี่โก้ทุกคนเนี่ยบ่นพี่โก้หมดเลยยกเว้นผมคนเดียวผมนะรักพี่โก้มากนะพี่โก้ แล้วเดี๋ยวออกอาการ
ฉันรู้ นี้จะไม่นับไหล จะบินให้สูงขึ้นไป ให้สูงขึ้นสูงขึ้นไป
ที่หาที่นอนกันนะฮะ ก็มาดูนะครับนี่ของลาเต้นะครับ แองยิ่งกว่า first class อ่ะ <laughs> นะครับสบายไหมครับ
ตีตัวนอนเรียบร้อย
ตีตัวนอนเรียบร้อยนะฮะโอ้โหตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่จังหวัดอะไร
กรุงเทพ
ตอนนี้ก็โอ้โหตั้งแต่ถึงอยุธยา โอ้ที่ผ่านมาคืออะไรนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ หน้าที่ว่าการอำเภอจอมทองนะครับ ที่จะเป็นจุดสตาร์ทในปีนี้นะฮะอันนี้ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็ ที่เห็นอยู่ set up อยู่ตอนตรงนั้นนะฮะเป็นจุด chip start วันนี้ ปีนี้เราจะมีเวลา บันทึกเป็นรูปแบบของชิปด้วย
ใช่
นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละคนที่ขึ้นถึงยอดดอยจะใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะกับใครจะรอดไหมว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ส่วนแผนของเราวันนี้
ฮะปั่นคุมโซนโซน 5
ครับ ผมก็โซนร้านอาหารนะครับปั่นคุมโซนร้านอาหารนะครับ นี่ก็ใกล้เวลาออกตัวแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ
แค่ไหนถ้าใจมันต้องการ
กับลาเต้ส่วนของผมครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับ จะรอดหรือเปล่าลองมาดูกัน
สูงเหมือนที่ได้ฝันฉันคงจะต้องไป แม้เฮือกสุดท้าย
เจอกันบนยอดดอยครับ
ช้ำล้มลุกคลุกคลานคงจะไม่ turn pro So here we go นี่คือกฎเหล็กของการเป็นนักรบ So here we go เพื่อจะปักธงชัยที่จุดนัดพบจงยืนขึ้นวิ่งฝ่าฝนฟ้าคำราม Let's go to the top และก็ touchdown สลักชื่อจารึกไว้บนยอด นี่คือทางรอดไม่มีคำว่าแพ้ด้วยแล้ว ต้องมีใจนักสู้ถึงจะได้ขึ้นชก So here we go So I will make it to the top ฉันรู้
เดินซึมฮะ
ซึมฮะซึมทั้งขบวนเลยซึมทั้งหมดเลย
ซึมมากเลยตอนนี้
ตะกี้ยังเสียงปล่อยฟรีล้อฟรีนะครับแฟร์ตอนนี้เงียบมากเหมือนผมมาปั่นคนเดียวนะฮะ เป็นภาพที่สวยเหมือนทุกปีนะครับ นั่นก็คือภาพนี้นะฮะ
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุด ขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา
That's right.
ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา ต้องลองดู
Thank God for this man. สูงที่สุดของฟ้านี้หรือแสนหนาวมีพายุมีเรื่องราวมองไม่เห็นมีหมอกขาวจริงเหรอบนท้องฟ้าอันมืดมัวมีแสงดาวอันพรางพราวแสงเจิดจ้าใครคือดาวไหนบอกมาใครคือเจ้าเราคือดาวบนท้องฟ้าเราคือเพชรที่มีค่าเราคือเหล็กที่แข็งกล้าเราคือสิ่งที่ล้ำหน้าเราคือนกที่บินลาในทะเลคือโลมาเราคือฟรีจินตนาจะล่องลอยไปสุดตาจะล่องลอยไปสุดล่าจะล่องลอยไปสุดฟ้าในใครบอกมันทำยากมันไม่มีอย่าพูดมากจะล่องลอยไปคว้าฝันจะล่องลอยไปคว้ามันถึงจักรวาลที่จะไปถึงเป็นนรกที่มีไฟถึงจะเหน็ดเหนื่อยสักแค่ไหนไม่มีมาบอกว่ามันไม่จะไปจะทำให้จนได้ถึงแม้จะพ่ายก็
ไม่ไหวแล้ว30 โล
ชิว
เอาไงดีบีบี
ไปต่อไปต่อไปต่อ สู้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  Alley สู้สู้ Alley สู้สู้
คือไม่อยากจะไปต่อแล้วอ่ะพูดตรง
สู้สู้ Alley สู้สู้
นางเชียร์จังแต่นางไม่ปั่น สุดยอดอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะอะไรนะ
เห็นเป็นเพื่อนผมเลยครับพี่
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อยากกลับบ้าน
อยากกลับด้วยค่ะ
หัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม ในคืนที่มองมนก็พร้อมจะกอดไว้แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตาไม่แห้งหายไปแม้เส้นทางไกลห่างเพียงไหน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม
พวกเราไม่ใช่ ดารา พวกเราไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์แต่สำหรับครูแล้ว พวกเราคือฮีโร่
ครับนี่เนี่ยครับไอดอลผมเลยเนี่ยพี่เนี่ยยอดเลย ผมฝึกมา3 วัน
แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจ
ครับ นักรบอ่ะ
และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบ